ดีครับท่านผู้ชมวันนี้ เราทีมงาน เซียนแหอีสานบ้านไผ่ ก็จะออกเดินทาง ไปหมายธรรมชาตินะครับ หมายธรรมชาติอ่า อีกสักครู่นะครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กำลังเตรียมเตรียมอาอาวุธ <laughs> อาวุธยุทโธปกรณ์
วันนี้เรือดำน้ำไปหลายลำครับเรือดำน้ำไปห้าหกลำครับ
เพื่อที่จะออกนะ ไปไหลเลย ครับผมครับ อ่าอีกสักประมาณสัก น่าจะยี่สามสิบนาที
ครับ
เดี๋ยวถึงหมาย
ถึงจุดหมายครับ
ไม่ไกลนะฮะจากที่ที่บ้านไม่ไกล ประมาณนักสิบสิบโลสิบสิบกิโลได้อยู่ครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับอ่ะ กำลังขนเสบียงมา เซียนโอกำลังขนเสบียงมา <laughs> ไปเอารถลงมาจอดข้างล่างอ่ะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เป็นยังไงบ้างลมแรงวันนี้ลมแรงมากเลย โอ้ อ่าเซียนคนรู้สึกว่าเซียนคนจะลงไปก่อน <laughs> ลงไปข้างล่างกันหมดแล้วโอ้ยลมแรง ครับหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่าเรามาดูกัน ได้จะได้ของใหญ่ <laughs> อ่าเซียนเอ็มขึ้นมาก่อน ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะฮะ อ่า
ได้ปลาจอกมาตัวนึง
ปลาจอกน้อย <laughs> ปลากระจอก
โคราชเขาเรียกปลาโจกปลาโจก
<laughs> ปลาจอก อ่าพี่ท่านเขาก็จะเอาเจ็ตสกีมา test นะฮะ แกขับดูกติมา โอ้คันเบลเลอร์เลย อ่าไหนมาดูปลาจอก ไหนมาดู
นั่นไงล่ามมาด้วย
อ้าว มันกินเชือกนี่
มันกินเชือกครับ ปลาจอกครับปลาจอก
<laughs> มา มา ไหนมาดูสิ
วัน วันแห
อืม
แหที่สามครับโดนไปเข้าไปครับปลาจอกครับ
โอ้ ปลาจอกไซส์สวยนะครับ โอ้โหไซส์สวยนะครับพี่น้องโอ้ยงามเลย
อย่างมันครับอย่างมัน
สวยนะครับ ปลาจอกไซส์สวยนะครับ โอ้ยไหนดู เห็นมือไหมมือ โอ้โหแต่ลูกหน่อยขาวจั๊วเลยโอ้โห อ่าพี่น้องไม่ผิดหวังนะฮะแต่ผมก็ได้ปลาขาวมาหนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูปลาขาวก่อน
ปลาราบปลาราบ
ก็ยืนเล่นฝั่ง สวัสดีครับครับสวัสดีครับอาเซียนจินก็มาวันนี้เซียนโอก็อยู่ตรงนั้น นะผมเล่นฝั่งมาหน่อยนึงก็ได้ปลาขาวมาหนึ่งตัว ไหนดูปลาขาว อ๊บ นี่ ปลาขาวตัวหนึ่ง ปลาขาวนะฮะ <laughs> ปลาขาวน้อย เชื่อ
โอ้ ข้าวใหญ่อ่ะ
ได้ปลาขาวหนึ่งตัวนะครับ อ่าไม่ผิดหวังนะครับ เราพักเบรกกันเดี๋ยวมาทำอะไรกินกัน โอ้ มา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 ต้มปลากินเหรอเฮ้ามื้อนี้ โอ้ปลาโอ้ โอ้ปลาขาวก็ ใสงามเลยนะฮะ อืม
อ่ะไอ้ท่าน
สวยงาม ปลาขาวใสงามอยู่นะครับ โอ้ ปลาขาว
ไอ้ท่าน
ขาวไทย
ไทยสู้ให้ว่ามันเรียกหวานนะ
นะ
นี่เด้
โอ้โห มันกินเชือกนี่มันไม่ได้โดนแหนะเนี่ยมันมันโดนเชือกนะเนี่ย <laughs> อ่ะ ครับพวกเราก็พักเบรกนะหลังจากขึ้นมาจากหนองธรรมชาตินะครับวันนี้หมายธรรมชาติโอ้โหเซียนโอ ลาบนะครับโอ้ยอันนี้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 ต้มนะครับโอ
ต้มปลาขาวค้รับต้มยำปลาขาวครับปลาขาว
ยต้มปลาขาว ครับปลารวมนะฮะ ได้บรรยากาศนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันหยุด <laughs> ฮ่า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  ฮะเดี๋ยวสักพักมากินข้าวมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบาทเนี่ยอ่าป๋าชินทำอะไรป๋าชิน โอ้
กินน้ำส้มกินน้ำส้ม
อ่าป๋ากดทำอะไร <laughs> ปรากฏก็กินบัวด้วยอ้าวตัวน้อยมา
มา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 กินข้าวด้วยกันดิ
<laughs> เย้ อ่าวันนี้อ่ามีความสุขกันนะครับ ครับ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอโอ้โห ต้มปลาธรรมชาติก็มีลาบปลาลาบสุกนะฮะลาบสุกโอ้โห
ร้อนนะ กุชชี่ระวังนะลูกมันร้อน เออปลาขาวครับ
น่าอร่อยจังนะครับ
พวกกล้องเขานี่เอ็ม
พักเบรก
ต้มยำปลาเขา
อ่าหลังจากที่เรา
ไทยเขาเรียกปลาเขา
รับประทานอาหารเรียบร้อยเราก็จะลงไปอีกนะครับ
ไปลูกเดี๋ยวดับไฟก่อน
ริมหนอง
อ่าโอ้โห
ธรรมดาปั้น
ลาบสุกนะฮะ
อร่อยมากเลยนะฮะ
มากินข้าวด้วยกันครับ
เชิญรับประทานอาหารเที่ยง
เอ อเอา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 บาทที่นี่ เอาละครับพี่น้องซ้อนแห เซียนกดบอกว่ามัน สะกิด เซียนกดบอกว่ามันสะกิดแหนะฮะ ก็เลยเซียนเอ็มก็เลยใช้เรือออกมา เอาละ
ว่ามันไปกลางๆเลย
ไปโดนมา เซียนกดบอกว่ามันสะกิดแห อ่ะ
แต่ว่ามันบอกแล้วตอนแรก
เจอตัวแล้วเปล่า
อ้าวแล้วแหเหลือจากบ้าน
นะครับ
กลับไปยังไม่ปล่อยเสียง แต่มันทำ
ช่วงนี้มันจะบัวเยอะน่ะ มันจะอยู่หรือเปล่าบัวเยอะ
เจ้ามัดดุดเจ้าบ่มัดใส่จอมมันมัดใส่จอมนี่ไง
มันจะว่าดึงมัน ตัวนี้มันจะข้าวที่บัวหนาเนี่ยข้าวอยู่หลาย
เออบัวมันบัวมันเยอะ
แปด
จะอยู่ไหมเนาะ
แต่บ่รู้แต่ว่าแบบว่าแหมันบ่
อืม
สะอาดแล้วปล่อยแห มันบอดบอกว่าบ่เป็นแหหน่อย
อืม
มันดึงน้ำหนักมือแห้งเติบอยู่
เหรอ
ปึ๊ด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 อยู่
อ่า
ไปช่วง
ดึงแห้งดูปะนันนะพี่น้อง
แห้งแล้ว
เอา ต่ำบ่เอ็มยังต่ำอยู่บ่
ยังยังลงไปเบิ่งกัน ว่าแหมัน
อ๋อเอ็มเอ็มจะลงไปดูข้างล่าง
หลายอะไรแล้วผมใช้จอมแหมันตอนยาก
โอ้
บ่มันดึงมาเลยบ่กล้าไปดึงจอมขึ้นอีกนะย่านมันย่านตามออกไปเลยปล่อยเลย แล้วเราก็ช่วงเบี้ยไปแล้วล่ะ
อืม
ทีนี้ไม้น้อยๆมันเสียบเลย
โอ้เขามัดไว้
บ่บ่ต้องเอาดอกไฟช่วงแห
เซียนเอ็มจะลงไปข้างล่าง
น้ำประมาณสองเมตร
อืม
กว่านี่แหละ นั่นเป็นคู่เด้ ที่ไปบ้านไหลเลยเป็นคู่กลาง
เหรอ อ่าลงไปแล้วเซียนเอ็ม ลองลงไปดูข้างล่างว่ามันจะมีหรือเปล่า
แต่มันออกก็คือหมอดขึ้นออกแต่ว่าข่อยมันดึงแหข่อยแม่ข่อยเลยปล่อย
อ่าลงไปแล้ว
ปล่อยได้
เดี๋ยวเราไปดูกัน จะ ว่ายังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ปะ ไหนไหนโอ้เจอตัวแล้วโอ้ เอ๊ะ
ยี่สบไร
ยี่สกครับยี่สก
ก็ตามอย่างเงี้ยหลายแผลแต่ยังน้อย
ยี่สกนะฮะ โอ้โห
ยี่สบด้อย
ยี่สกนะ
นึกว่าปลาอะไร
อ่ายี่สกอ่า ไซส์สวยอยู่นะครับ อ่าไซส์สวยอยู่ โอเค อ่า โอเคโอเคโอเค ไม่ผิดหวังนะครับครับ
สองเครื่องเลยวะเนี่ยสองเครื่องเลยวะเนี่ย
มาถึง บ้านแล้ว
ปลาจอก
โอ
ไปวัดวัดแล้ว
้ได้เยอะอยู่
แข็งให้เราเองเพราะว่ามันห่อน
ปลากระจอกได้เยอะอยู่
ไป
ว่าน่ะ
ปลากระจอก ไปศพตัวแขนสามเส้นหน่อย
โอ้ได้เยอะอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับหมายธรรมชาติ
ก็คือ
โอ้ปลาหมอตะกับ
น้ำอ่ะ
ปลาหมอตะกับ
แม่เอ้ยถึงปากไก่ไงบ่ได้
หัวแหลมดีเนาะ หัวแหลมดีเนาะ
ไอ้บึ้มบึ้มบึ้มได้ไง
เลยนะครับหลายปลากระจอกอ่าหลายชนิด
คุมมาตัวฉีกแห
โอเค
โอ้ยมันล้ม
ผ่านนะครับผ่านผ่านผ่าน
บ้านมาที่สามเนี่ยมาหนึ่งพอดีเลย
มันล้มพอดสู่ล้มบ่ไหว
เนี่ยมาหนึ่งพอดี
มันปลาไหนดีน้องเนี่ย
เอาเรายังพวกเจ้าไปลงหลายๆแพ้พวกเจ้า
ว่าเราเอ็มมันอยู่ในขา เอ้ยว่าไปน้องเหี่ยว
เฮ้ยมันจังสีมวนกัน
ปัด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 
เจ้านี่มันมาเอาแหหน่อยไปมันมาเนี่ยมาบ่ายคู่กันซะนะ มันบ่ายอาจารย์แม่กันซะนะ
วันนี้หมายธรรมชาตินะฮะ
ถ้าถ้าถ้าสายลงสายธรรมชาติแล้ว
เซียนเอ็ม
ใหญ่ก็ใหญ่เหรอ
ขนาดลงธรรมชาติได้บ่ใหญ่กันโอ้
อ่าเซียนเอสก็ได้
ย มันก็ค่าของใหญ่อยู่สี่เซน
ตัวนี้แหละ
แน่นอนเหรอ
ก็ได้
ซีเซนแน่น้อยกอยใจนี่เลย
อะไรแหน้อยขนาดแหน้อย
เนี่ย
เนี่ย
เด้เนี่ย
สั่งมันสั่งมัน
อันนี้เขาไม่ได้เรียกปลาตะเพียนเลย
เออ
ปลาสีน้ำเงินเลย
เนี่ย
ปลาแม่น้ำ
ปลาน้ำเงิน
ปลาแม่น้ำ
ไอ้
โอ้
กิโลตา
ใหญ่มากครับ
ว่าว่ามันว่ามันตะเพียนน้ำบาด
อันเดตาสังอ่ะ
ใหญ่มากเลยครับ
เอ็มมันว่าบักเอ็ม
แยกกันเก็บมาดูปลา
ตัวสักเท่า